ผมเข้าใจได้นะ ผมผมเข้าใจ ผมเออเออไอ้เฮียหยุดก่อน โดเรมอนโดบิตะ แดกเฮียหนาไอ้สัส
โอไฮโอมินนะ
เอ้ยเอ้ยผมก็พูดได้นะครับอิไตคิมุจิอ่ะ
โอ้
แฟนคลับ Official
เอ้ยครูเอ้ยเอ้ยอะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยหยุดหยุด เอ้ยไอ ไอเฮียหยุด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 
อะ อะไร อะไร
ไอ้เหี้ยหันมาหันมานี่หันมานี่อุ้ยทำอะไร
ฮะ อะไร
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ก็ฝึกเป่าขลุ่ยไงพรุ่งนี้ต้องสอบนะ
โอ้ใช่ไปฝึกที่บ้านได้ไหมตรงนี้มันโคตรแสบหูเลยเอ้ย
เนี่ยก็
โอ้ยเหี้ยพอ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 เลยหยุดเลยมึงหยุดเลยมึงเอาหยุดเลย
ขอด้วย เอาเอ้ยทำลายข้าวของ
โอ้โทษโทษโทษอ่าอ่าอ่า
ไม่แจ้งตำรวจจับทำลายทรัพย์สิน
ทำอะไรอ้าวเฮียมึงมึงไปหมดเลยไปหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าแล้ววันนี้เขาหายไปไหนกันหมดอ่ะดูดิเอ้าเหลืออยู่แค่เราอ่ะมึงดูดิ
นั่นไงเหลือไอ้หัวดำด้วยไอ้หัวดำมานี่ดิ
เออ
อะ
มานี่ดิ
ทำไมทำไม
เออ
เอ้ย
ทำไมทำไม
ไอ้หัวเขียวหายไปไหน
เออ
ไอ้หัว
โอ้ย
เอ้ย
เขียวเหมือน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เหมือนโอ้ย
อะอะ
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย
หัวเขียวเหมือนจะน่าจะไปชักว่าวใน
เฮียอะไรวะ
เดี๋ยว
ห้องน้ำอ่ะ
หัวเขียวฮะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เอ้า
อ๋อเอ้า
โนบิตะนี่เราวาร์ปมาที่ไหนกันเนี่ยเอ้า
เออ โอ้โหแล้วมันมาได้
เฮ้ย
โนบิตะพามาที่ไหนเนี่ยโนบิตะเอ้า
ไงอ่ะนาย
โดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน
สวัสดีครับ ครับ
โดเรมอนผมอยากเป่าเพลงให้คุณฟังนะ
อ่ะ เฮ้ย เอ้ยไม
เฮ้ยอะไรอะไร
่ ไม่อย่านะ
เนี่ย
อย่านะเฮ้ยเอา
เอ้าคุณเอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเฮ้ยเฮียมากันเป็นแก๊งอะ
ใจแอน
เฮ้ย
ใจแอนไอ้เฮีย
เฮ้ยใจเออใช่ใจใจแอนร้องเพลงเพราะใจแอนร้องเพลงเพลงให้
เฮ้ยใจแอนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ใจเย็นใจเย็นมา
ฟังหน่อย
ใจแอน
ร้องเพลงบัวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจแอน มามามาใจแอนร้องพรปีใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเป่าขลุ่ย
มานี่มานี่มานี่
เอ้ยไม่เอาขอร้องละ
ให้ด้วย
มานี่มานี่มานี่
เอ้า ประตูปิดไปแล้วโนบิตะประตูปิด
เอา เออ เออเออเฮ้ยพอพอพอ
ประตูปิดไปแล้วว่ะ
เอ
ใจแอนใจแอนหยุดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดเรมอนคุณโดเรมอนกับคุณโนบิตะ
อใจเย็นพอแล้วพอแล้ว
ครับ
คือผมผม ผมเข้าใจได้นะ ผมผมเข้าใจ ผมเออเออไอ้เฮียหยุดก่อน
ขอโทษครับ
ผมเออคือผมผมเข้าใจได้ว่าพวกคุณโดเรมอนโดบิตะ แดกเฮียหนาไอ้สัส เออเนี่ยผมอยากรู้ว่าเออเดี๋ยวนะเออโดเรมอนโดบิตะใจแอนผมไม่แปลกใจหรอกคือมันเป็นละครเดียวกันแต่ว่าคนนี้เขาเป็นใครเนี่ย
ไม่ก็ผมจะพาเขากลับบ้านตอนนั้นเขาลงไปมิติไหนไม่รู้ไงแล้วเขาบอกให้ผมพากลับบ้านแล้วผมมาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ อ๋อโอ้โห
ที่ไหนอะ
อ้าว
ที่ไหน
เอ้ยหยุดได้แล้วจะซ้อมเรื่องหนาขอคุยกันได้ไหม
เกี่ยวอะไรวะ เกี่ยวอะไรวะ เหี้ย
เอา ก็พรุ่งนี้มันสอบอ่ะ
เออ เออก็เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเอาแล้วนี่เขาเขามาจากไหนอ่ะ
เออ เขามาจากเอ่อไม่รู้ผมไปเจอเขากลางทะเลทรายผมก็เลยช่วยเขามา
เออใช่
อ๋อ
ๆ แต่เหมือนแต่เหมือนเขาถาม
เฮ้ย
เขาบอกว่า เขาแบบ เหมือนเขาจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นนักเรียนแถวนี้ด้วยอะครับ คือ
อ๋อ
พอดีมันเปิดสุ่มมา อะไรอย่างเงี้ย
หยุดก่อนดิหยุดแดกก่อนไอ้สัตว์ กูไม่ไหวกับมึง ไม่ไหวกับมึงเอ้ยอย่าอย่าดึงกูเออแล้วเออแล้วเออเอ้ยแต่ชุดเขาไม่ใช่โรงเรียนคนนี้นะเราชุด
เอ้ยพอแล้ว
ฮันแน่
เขาไม่ใช่โรงเรียน
อ๋อใช่
นายสนนายสนใจเขานายชอบเขาเหรอดูออกนะ
ชอบหรอ
ไม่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 คือ
เฮ้ย
ใช่หรอใช่หรือเปล่า
เข้าใจไหมว่าคือ มันเป็นใครก็ไม่รู้ที่มัน่เอ้ยเดี๋ยวดิก็ก็ก็มันเป็นใครก็ไม่รู้ที่มันมาจากไหนไม่รู้เนี่ย
ฮันแน ฮันแน่อุ้ย แน่ ไหนไหนไหนหัวดำนายลองลองพูดสิ่งที่นายชอบพูดดิแน่อะไรอ่ะพูดดิ
ฮะ ฮะ อะไร
อันนี้อย่าโดนเย็ดตูดใช่ไหมล่ะ
เอ้ยเหี้ยไอ้มึงไปติดใครมาเนี่ย
ไม่เออคุณคุณแต่ตอนนี้คือประตูมิติของพวกเราหายไปแล้วอ่ะเราขออยู่ที่นี่ก่อนนะ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรเออมึง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่เป็นไรพวกคุณก็ไปหาที่อยู่กันเองแล้วกันพวกคุณขอแต่ว่าคนเนี้ยคืออันเนี้ยน่ะเป็นของวิคุณมีของวิเศษใช่ไหมแต่ของวิเศษของผมก็คือคนนี้เองนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยใครทำไม่
ไม่ใช่ทำอะไรอ่ะ
อะไร ใครทำอะไร
โอโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เออเออ
แอม
เป็นเป็นไรครับเออ
นั่นแน่
อันนี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
้อัน
แน
เดี๋ยว
นี้
เรา
่
ใช่หรือ
จะคุย
พอนักพอ
เปล่าใช่หรือเปล่
เฮ้ย
พอนักเรียนชายเข้ามาไม่เคยถาม
า
เฮ้ยก็
นั่นแน่
เออเดี๋ยวนี้เราเราเรา
เน
แน
คุยกันเขาดีๆก่อนแบบให้เอาให้เขามานี่เออคุณครับมานี่ก่อนครับเอออะไร
่ อ๋อ ขอให้นกนะ
เอ้ย
เออ
ไอ้ฮิ
อ่า
อาริกาโตโกไซมัส
กิโมจิไซนะ
เออเหี้ยคิโมจิใส่หน้าคือเหี้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
อีโมจิขี้ใส่หน้า
อาริกาโต
มิงกาลาบา
อันนั้นมันคำขอบคุณอันนั้นมันสวัสดีของประเทศอื่น
มิงกาลาบา
อ่ะอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้โหเสียงเฮ้ยเมื่อกี้เขาพูดเหรอ
สบายดี
เออสวัสดีครับ
เออพอแล้ว
<coughs> เอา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 เสียงดีๆได้ไหมครับดีๆ
อ่าเสียงดี <coughs> สวัสดีค่ะ
โอ้โหโหเสียงเขาแบบเป็นผู้หญิงแบบ
อันแน
อันเน่
เข้มๆหรือผู้หญิงแบบ
อันเน่
่
เข้มๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อันแน่
อันเน่
อยากเย็ดตูดเหี้ยอะไรวะ
อันแน่
เน
เดี๋ยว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 แค่เขาพูดคำว่าสวัสดีครับมึงฮั่นแน่เหรอ
่
นายชอบเขาเหรอฮันแน่
อันเน่
ไม่ก็แบบโอ๊ยนานๆทีจะมีผู้หญิงเข้ามาเราก็ต้อง
ดูออก ไม่ยากเลย
อันเน
จัดการซะหน่อยใช่ไหมแบบ
่
เอาแล้วนายก็ชอบผู้ชายทำไมนายไม่ถามผู้ชายบ้าง
เออทำความรู้จัก
โอ้โ
แล้ว
<laughs> อะไรนะ
ห
ไปบอกไอ้หัวดำไปบอกหัวเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อเปล่า
เฮ้ยเธอเฮ้ย
ไอเอ็น บอกแล้วว่าอย่าใช้
เฮ้ยเธอเธอ
เอ้
ของ
เธอเราไปเอามันมาเธอตามมาเธอตามมา
ยใจเย็นมากับนี้
ไปแล้วนะเฮียพวกมึงไปไกลเลยสัตว์
ไอ้โดนเพนกวินตบไปเย็น
ไปซี่ตูดกันมันๆนะ
อ่ะฮะ
อันแน่อยากซี่ตูดเขาแล้วสิ
<chuckles>
ขอให้นกนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ย
ขอให้เย็ดตูดกันมันๆนะจ๊ะ
ขอให้นกนะ
เออเออเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะ
โอ้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บา
ไปเย็ดตูดกันก็ไม่บอก
ย
เออว่าแต่ว่าเธอชื่ออะไรเนี่ยเรายังไม่รู้ชื่อเธอเลยนะเนี่ย
เออชื่อชื่อกิมาโกะอะ
ยูกิมาโกะชื่อกิมาโกะนี่เป็นอะไรกับยูกิหรือเปล่าเธอชอบเล่นการ์ดเหรอ
ไม่น่าใช่นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อแล้วโหแค่ชื่อก็น่ารักแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราก็เล่นการ์ด
ไปกินข้าว
เอ้ยเรา
นะ
ฮะอ่ะอ่ะเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเล่นการ์ดอะไร
ก็เล่นเราก็เล่นนะเราก็เล่นนะเราก็เล่นนะ
โอ้
เราก็เล่นการ์ด
โห
เราก็เล่นการนะ
นะ
ไปเล่นไปเล่นที่
นายก็เล่นกับเราไม่ใช่หรอการ์ดไฟแวนการ์ดอ่ะ
เออไปเล่นที่อื่นไปเล่นที่อื่น
เอ้ยเฮียเพนเพนแพนด้ามาได้ไงเฮียแพนด้าบุกโรงเรียน
เอา
โอ้ไปเธอเดี๋ยวเราพาไปกินข้าวนะไม่ต้องตกใจนะคือที่นี่มันเป็นอย่างนี้นะ
เอ้ยยังไม่ไม่ชวนไปด้วยอ่ะทำไมไม่ชวนไปด้วยอ่ะ
เอาก็มาซีจะมาก็มาซีแต่นั่งคนละโต๊ะกับเรานะเฮ้ยเฮียเดี๋ยวฮะ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยไออะไอ
เอ้ย
ไอไอรอนแมน ไอ้เหี้ยโรงเรียนนี้เป็นไรเออเธอเธอโรงเรียนเรามันเป็นบ้าไปหมดแล้วอะเธอเธอไม่น่าย้ายมาเลยจริง
โรงเรียนนี้เต็มสักคนหนึ่งไหม
ๆมีมีเราแค่เต็มมีเราเต็มอยู่คนเดียวอะ
เต็มจนล้นน่ะคนนั้นน่ะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราไม่เต็มอยู่อย่างหนึ่งอะรู้ไหมอะไรไม่เต็ม
อะไรไม่เต็มอะไร
อะไรอะ อะไร
หัวใจเรา
ไม่เต็มอัน
ไม่เต็ม
ยังไม่เต็มเลยอะเอ้ยไอ้
แน่อะไรไม่เต็มมาอันแน่
อันนี้
หัวใจเรายังไม่เต็มเลยอะมาเต็มเต็มให้เราได้เปล่าอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้คนหัวดำเติมเต็มก็ได้นะ
เออโอ้ ยไม่เอา เออเออ
เออ นี่เธอลองเป่าขลุ่ยดูไหม นี่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
โอ้ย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 อะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรวะ ฮะเฮ้ยอ๋อทำหมูแย่งเลยเอ้าโดเรมอนอีกแล้วไอ้เหี้ยอ้าว
เฮียยาวดาวดูไม่มี
ประตูมันเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยโดเรมอนกูเธอเธอไปกินข้าวดีกว่าไป
ใช้กันไม่ได้ โดเร โดเรมอน
โอ้มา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 นี่เธอเราเตรียมข้าวไว้ให้แล้วเราแบบว่าซื้อไว้แล้วเอ้ยไปที่อื่นเลยกู
ข้าวเนี่ยมันเห็นแต่น้ำเนี่ย
เอ้ยนั่งด้วยนั่ง
อ้าว นั่ง
ไม่เอาไม่เอาไป
ด้วย
ด้วยนั่ง
ที่อื่นกูจะนั่ง
นั่ง
ด้ว
กับสาวกูนั่งกับ
ด้วยนั่ง
ย
อากู
นั่ง
ด้วยนั่ง
นั่งฝั่งนี้กูนั่ง
ด้วย
ด้วย
เอ้ยเหี้ยไปไกลเลย
นั่งด้วย
เออ นั่งด้วย
เออ
เออ
เออคุณผู้หญิงครับ
ค่ะ
คะ
เอ้ยไม่ใช่มึง เฮ้ย
ซื้อสัตว์เลี้ยงไหมครับ
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
มันจะเกินไปด้วยไปดีๆ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยเออทำไมเธอถึงย้ายมาเรียนโรงเรียนนี้หรอ
เอาเหรออยากไป ก็อยากหาประสบการณ์ค่ะ
เออ ไม่รู้ว่าแม่แม่บอกให้มาเรียนที่เมืองไทยอ่ะ
ไอ้เหี้ย อ๋อทำไมถึงอยากมาเรียนที่เมืองไทยอะเมืองไทยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรนี่ไม่ใช่คนไทยหรอ
ญี่ปุ่นครึ่งไทยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ไหนลองพูดญี่ปุ่นให้ฟังหน่อยครับ
เอ้ยคนข้างหลังทำเหี้ยอะไรวะน่ะ
เออเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหนลองญี่ปุ่นญี่ปุ่นให้ฟังหน่อยฮะ
ไหนลอง
โอไฮโอมินนะ
เอ้ยเอ้ยผมก็พูดได้นะครับอิไตคิโมจิ
โอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
้
โอ้ย
ขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับเออเออแล้วนายหัวฟ้าพูดได้เปล่าไหนไหนโชว์ดิ
อ๋อเราพูดเป็นนะ
เออฮะ
เราพูดเราพูดภาษาไทยเป็น
อ้าวอ้าวแค่แค่เนี้ย
อยากจะชี้ตูดใช่ไหมคะ
<laughs> แล้วหัวดำหัวดำพูดภาษาอะไรเป็น
ตอนนี้พูดพูดพูดญี่ปุ่นก็เป็น
ไหนไหนโชว์โชว์โชว์ดิ
โชว์ดิโชว์ดิ
ญี่ปุ่น
ไอ้สัตว์
เหี้ย
ไปไกลกูเลยเออแล้วเอ้ยเอ้ยลองลองกินดูก็ได้นะครับเนี่ยออร่อย
ให้เอาดี
เอ้
สวัสดีครับ
ไหมครับ
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยข้าง
เออสวัสดีครับ
อร่อยอ่ะอ่ะ
หลังเอ้ยเออเออ
สวัสดีครับ
เออเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ๋อนะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
โรงเรียนนี่มันอะไรเยอะแยะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกราบละไอ้เหี้ยให้กูได้เล่นมุกก่อนเถอะนะกูมึงไปไกล
ไม่ครับผมตำรวจแห่ง
เข้ามาเข้ามาเข้า
ขอร้องกราบละ
ไม่ไม่ครับผม
มาเข้ามาเข้ามา
ตามเวลาครับผมจะมาถามว่าคุณเห็นโดเรมอนไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเห็นอะไร
โดเรมอน
เออ
นะครับ
เออโดเรโดเรมอนนะครับ
โดเรมอน
ไม่เห็นโดเรมอนไหมครับผมมาตามจับ
โดเรมอน
เมื่อกี้
เขา
อ๋อ
เมื่อ
ทำให้ตำรวจ
โดเรมอนโดเรมอนออกกรงมาแล้วครับออกไปแล้วครับ
กี้เมื่อ เออออกออกไปแล้วออกไปแล้วอ่ะออกไปแล้ว
อ๋อเหรอครับได้เลยครับไป
เฮ้ยกูไปแล้วนะบ๊ายบายพวกมึงไปเลยเดี๋ยวกูไปจีบของคนนี้แล้วบ๊ายบายเฮีย
บ๊ายบายอ่ะ บา ยบ๊ายบาย
เออคุณครับมามาน้ำอร่อย
ขอฟัง
อัน
ไหมครับ
ด้วย
นี้ฟังด้วย
เอออาหารอร่อยไหมครับเนี่ย
เอ้ยกูมาช้าไปหน่อยว่ะโทษทีเพื่อน
โอ้ยพ่อมึงอะไอ้เหี้ยหยุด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 
เอออะไร อุ้ยมีสาวไม่บอกเพื่อนเลย
ของกูของกู
เด็กอินเตอร์โดนเย็ดตูดที่นะ
เฮ้ย
ไป
เออ <coughs> เออแล้วเออเออ เอ้ยเราเราลืมมุกเลยอ่ะเพราะพวกนายเลยอ่ะเราลืมมุกพวกนายเลยอ่ะ
ไปเรียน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 ครูแบ็คโดนัล
เอาไปเรียนแล้วเหรอโอเคโอเคโอเคเรียน
เพื่อนนายยังบาดนมแต่ทำไมกางเกงในไม่บาดตูด
เอ้ย
เหี้ย เฮ้ยเธออย่าไปสนใจพวกนั้นเธอมาสนใจเราดีกว่านะเออ เอ้ย
คำคมยังบาดใจกางเกงในระวังบาด
เธอเธอครับเธอครับ
ค่ะว่าไง
เธอเธอมีคนที่ชอบหรือเปล่า
อ่าไม่มีอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อแต่เราก็มีคนที่ชอบอยู่นะ
อ๋อไอ้หัวเขียวใช่ไหม
เขียวใช่ไหม
เขียว
เขียวใช่ไหม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออแล้วแล้วเธอว่าอาหารนี้อร่อยไหมที่เราที่เธอกินไหม
อืมก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยเท่าเราหรือเปล่า
อืม อาจจะใช่มั้ง
เอ้ยอาจจะใช่เอ้ยลองกินแล้วหรอลองกินก่อนไหม
ให้ลองได้เหรอ
ใช่บ้านต้องต้องมาลองที่บ้านเรานะเพราะว่าบ้านเรามี Netflix ให้ดูด้วยเอ้ยโอ้โห
โห
Netflix Netflix รายวันหรือเปล่า
นี่การลองอะไรนะไอ้การสามารถทำให้นายได้ทุกวันเลยนะไอ้หัวเขียว
ไม่ไม่เราเราเราสมัครได้ทุกวันเลย Netflix อ่ะเธอเธอมาดูไหมเธอชอบไหม Netflix อ่ะ
ก็ ชอบดูอยู่อ่ะ
ชอบดู Netflix เหรอ
เออไม่รู้อ่ะ
โอ้
บอกไปเลยว่าบอกไปเลยว่าดูฮัม
โอ้โห
เออเออนายบอสนายบอส
ครับ
เราเรามีแบบไปฝึกไปฝึกคำพูดมันเองโดยเฉพาะ
อ่าไหนไหนไหนพูดมา
ได้ฟัง
เฮียเอ้ยเสียงเฮียเลยอ๋อคือให้เราพูดกับผู้หญิงคนนี้เหรอให้เราพูดกับผู้หญิงคนนี้เหรอ
เอ้ยพอแล้ว
ใช่พูดเลยพูดเลย
คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับ
อ่าว่าว่า
ฮันแน่อยากโดนเยสตูดใช่ไหมล่ะ ขอโทษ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 เราเราขอโทษเราเราไม่ตั้งใจเออเรา
โอ้
โหเธอมีตะหลิวเหมือนกันเหรอไม่นะ
ไม่มันคือกระทะ
กระทะโอ้กูไป
เฮ้ยใครเปิดอะไรวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงอะทำให้กูนกเลยเหี้ยกูไม่ได้จีบเลยสัตว์
มึงเปิดหาพ่อมึง
ผมไปแล้วนะครับที่รักครับผมไปแล้วนะครับที่รัก
หัวเขียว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 
กลัวว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป ก็ไม่พูดดีกว่า กลัวเธอตอบมา ว่าไม่ได้คิดอะไร ถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิม